สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ครับ
37ค่ะ
อายุ37แล้ว เกิดอะไรขึ้น อันนี้คือมองไม่เห็น
อ๋อเชื้อราขึ้นสมองค่ะ
เชื้อราขึ้นสมอง อันเนี้ยเอาไปจำนำไว้ใช่ไหม
ใช่
เอาไปจำนำไว้กี่บาทครับ
4,500ค่ะ
เอาไปจำนำไว้ 4,500ไม่ได้ส่งรูปอะไรมาให้ผมดูเลย
ค่ะ
อันนี้นั่งรถไฟมากับคุณแม่
มารถตู้แล้วก็แท็กซี่
อืม
แล้วก็รถตุ๊กตุ๊กแล้วก็มาต่อรถไฟ
อืม อันนี้คือ
ค่ะ
มองไม่เห็นผม
ไม่เห็นเลยจ้ะ
เมื่อกี้ยังผมบอกผมว่าเสื้อสีเหลืองเลยนะ <laughs> ครับ ผมใส่เสื้อสีขาว ก็คืออย่างนี้นะ
ค่ะ
นี่ครับ ที่น้องเขานำมานะครับ เป็นพระ ก็คืออันนี้ใครเลี่ยมไว้
แม่เลี่ยมไว้
คุณแม่เลี่ยมไว้ แล้วคุณแม่ คือทำไมถึงจะต้องขายล่ะครับ ต้องไปทำอะไรไหม
ต้องใช้ตังค่ะ
ต้องใช้ตังค์
ต้องไปหาหมอด้วยค่ะ
ต้องไปหาหมอ คุณแม่ยืนด้วยได้นะคุณแม่ยืนด้วยได้นะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ คุณแม่เนี่ยคุณแม่ยืนใกล้ได้นะครับ ก็คือคุณแม่พาลูกสาวมา คือเชื้อราขึ้นสมอง
ค่ะ
แล้วเราคิดว่าเราจะได้เงินกี่บาทนะครับ ที่นำมา เพราะว่าจำนำไว้ 4,000 เราอยากได้เงินกี่บาท
ออกมาเท่าไหร่ บอกเลยเหรอ
ครับ บอกได้
2,900
เราอยากได้เพิ่มประมาณ 2,000 หรือยังไง ไม่เข้าใจ
เออประมาณหมื่นนะคะหมื่นกว่าบาท
เราอยากได้หลักหมื่น
ค่ะ
ก็คือพระสององค์นี้นะครับ อยากได้ประมาณหมื่น เพื่อที่จะมีส่วนต่างนะครับ จากโรงจำนำถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
คุณแม่ค่ารถเท่าไหร่
เมื่อกี้ที่มาก็500กว่าบาทสองคน
เมื่อกี้500คนไปรับที่สถานีรถไฟ คือผมห่วงไง ผมให้คนไปรับที่สถานีรถไฟนะครับ ผมก็ให้เขาไป500จ้างเขาเหมือนกันนะ อันนี้ผมไม่คิดนะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
นี่กรอบไปเลี่ยมมา เลี่ยมมาเสียบใส่
ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าเราจะได้ถึงหมื่นหรือเปล่า เพราะว่าพระมันองค์เล็กนะครับ พระมันองค์เล็ก
ค่ะ
เป็นโลหะ
ผมเนี่ยจะแกะให้เลยนะเพราะว่าจะพาไปเอ็กซเรย์ก็ไม่รู้นะครับ
พอเลี่ยมมา
มองไม่เห็นนะครับ คุณแม่เดี๋ยวจะหลอมให้เลยนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ
แต่
แต่มันก็ควรที่จะเกิน 4,000 อยู่แล้วนะครับ คุณแม่เถิบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาใกล้ลูกนิดนึง อ๋อ เป็นมากี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณ9 ปี
ประมาณ9ปี คือสนิทเลย9ปี
ค่ะเพิ่งจะมาเห็นแสงแล้วก็เห็นลางๆ เมื่อเร็วๆเนี้ยค่ะ
ก็ต้องรักษาตัวกันต่อเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น
ลองแกะดูนะเดี๋ยวผมแกะให้เลยตอนนี้
ราคา
แล้วคุณแม่ล่ะคิดว่าจะได้กี่บาท
อ๋อไม่ทราบอะค่ะ
ไม่ทราบเลย แล้วเลี่ยมมาตอนนั้นกี่บาท
1,500
1,500 สมัยที่คุณแม่เลี่ยม
แม่อยู่ป.6
สมัยแม่อยู่ป.6
ใช่
นะครับ เอาไปเลี่ยมพลาสติกไว้นะครับคุณแม่นะ
จ้า
หนักกว่า
ไปจำนำไว้ 4,000 นะครับเพื่อนๆครับแล้วก็เอามานะครับ ที่นี่ดูนะครับว่าจะได้กี่บาท คือจะเอาไปรักษาตัว
กำไรแน่นอน ผมเลี่ยม 20,000 กว่าบาท
แล้วคุณแม่ทำอาชีพอะไรครับ
ขายของค่ะ
ขายของ
อยู่ตลาดนัดขายทอดมันปลากายฮัลโหลปลากายค่ะ
ทอดมันปลากาย ขายทอดมันปลากายอยู่กับลูกสาว2 คนเหรอ
จ้ะ
อ๋ออยู่กันแค่นี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่ถามต่อเนาะก็ไม่เป็นไรเราจะอยู่กันกี่คนก็ อบอุ่นได้นะถ้าเราเข้มแข็งอะเนาะ นะก็อบอุ่นได้นะครับอ่ะแม่ดูนะแม่ดูนะครับ น้ำหนักเนี่ยโอ้โห
เจ้าของคนละคน
เพื่อนๆครับ น้ำหนักนี่ไม่หนักเลยอะครับอยู่ที่ 3.6 นะครับเบาเบามากนะครับเบามาก ก็เดี๋ยวคุณแม่นะครับ อยากถ้าเขาดูหลอมเนี่ยเขาจะเห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่น่าจะเห็นอะไรเดี๋ยวคุณแม่ไปนะคุณแม่ไปแทนนะครับ 3.6
ไม่ถึง
เสียดายไหม
สององค์เลยเหรอ
2 องค์เลยครับใช่
ได้ 3.6
ได้ 3.6 เองอะนะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอดูเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวผมเก็บคืนพระให้คุณแม่ก่อน นะครับเดี๋ยวเอาไปเลี่ยมพลาสติกไว้นะครับ เลี่ยมพลาสติกไว้นะ ที่ผมประเมินให้ก่อนมาเนี่ยผมไม่เห็นพระเลยนะ
ค่ะ
ที่โทรมาหาผมหลายรอบมากแบบว่าจำนำไว้ 4,000 อะไรเงี้ย พี่นโม หนูจะขายได้กี่บาททั้งที่ผมไม่เห็นพระไม่เห็นอะไรเนาะแต่ก็ให้เอามาดูก่อนนะครับให้เอามาดูก่อนมันอาจจะเกินแต่ถ้าน้องตั้งไว้ 10,000 บาทเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะถึงหรือเปล่าเพราะว่า มันยากที่จะถึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะขอให้ได้กำไรขอให้ได้ส่วนต่างเยอะๆอ่ะคุณแม่นะครับเดี๋ยวนำไปหลอมนะครับ
ค่ะ
ดูอยู่
มาตั้งแต่กี่โมงครับ
6 โมง
6 โมงเช้า
6 โมงเช้านี่โอ้โห มาตั้งแต่6 โมงเช้านี่บ่ายจะบ่าย 2แล้วอ่ะกินข้าวยัง ยังไม่กินข้าวเลยเหรอ
กินในรถมากินข้าวเหนียวมา
กินในรถข้าวเหนียวห่อนึง โอ้โห เดี๋ยวมันมีร้านข้าวอยู่เดี๋ยวเรารีบทำเนาะจะได้ไปกินข้าวนะเดี๋ยวผมเป็นเจ้ามือให้นะโอเคไหม โอเค 3.6 นะครับเดี๋ยวไปหลอมนะครับที่จุดหลอมนะครับเดี๋ยวน้องสาวนั่งครับ ตอนนี้คุณแม่ไปดูหลอมมาแล้วนะคุณแม่นะอารมณ์เป็นไงบ้างตอนนี้ ตอนหลอมนี่เสียดายไหม
ก็เสียดาย
เสียดาย
ทำไม่นาน
ทำไว้นานแล้ว เอาอย่างนี้นะ ก็คือเป้าหมายเรานะครับ 10,000 บาทมันยากมากๆนะมันยากมากๆเพราะว่าเราจำนำได้ 4,000 เองนะครับแล้วน้ำหนักมันแค่ 3.6 กรัมนะครับเปอร์เซ็นต์ทองที่หลอมออกมาได้ 76% นะครับเพื่อนๆครับ 76% เท่านั้นนะครับ นี่ก็นั่งรถกันมาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายกันอีกนะครับหลอมออกมานะครับคราบเทียนหายคราบสกปรกหายไปเหลือ 3.48 กรัม เดี๋ยวผมจะคิดเงินแล้วนะ 3.48 คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ 76% คูณด้วยฐานทองคำวันนี้ นี่ครับออกมาแล้วนะครับ ได้เท่านี้เอง แม่
จ้ะ
ได้ 8,400 ได้ 8,495 บาทจากไถ่ถอนมา 4,000
ค่ะ
น้องสาวรู้สึกยังไงบ้าง
โอเค
โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะ ได้อยู่นะ นะครับ ค่ารถผมดูแลให้นะครับ ผมจะให้สมหวังเลย ผมให้10,000เลย
ค่ะ โอ้ยขอบคุณ
สาธุค่ะขอบคุณ
นะ ผมให้10,000เลย แล้วก็มีคนไปส่ง เดี๋ยวคนมารับไปส่งนะ แต่ก่อนที่จะไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวผมเป็นเจ้ามือเองไปได้เลย
จ้ะ
เดี๋ยวผมจะบอกเขา
สาธุค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปกินข้าวให้อิ่มแล้วค่อยกลับนะครับ
ค่ะ
สั่งได้เต็มที่
ค่ะ
นะครับก๋วยเตี๋ยวนู่นนี่นั่นอร่อยมากฝั่งตรงข้าม
ค่ะ
นะครับคุณแม่มาที่นี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะ
ดีใจอยู่นะ ไม่ต้องเสียใจหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราหาใหม่ได้เนาะยังไงก็ต้องรักษาสุขภาพลูกไว้ก่อน เนาะ
ดีใจเจอพี่นโม
ถึงแม้จะไม่เห็นหน้ากันก็ดีใจใช่ไหม
เห็นไหมพี่อยู่ไหนจ้าลูกตอนนี้พี่อยู่ไหน
ดีใจ
อืม
นี่9 ปีนะ
ใช่
โอ้โห
เขาก็เริ่มเห็นบ้างนะสัก30%อ่ะ จากที่มืดไปเลยอ่ะจากที่หมอจะถอดออกแล้วให้น้องเสียไปเลยอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่
ค่ะหนูเจออาจารย์ที่ลาดบัวหลวงรักษามา9 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
แม่ก็เลยบอกว่างั้นขอน้องกลับมาได้ มาฟื้นขึ้นมาแบบสมองดีมาก
สมองดี
คิดเลขอ่ะไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเลยบอกว่าเขาเลขอะไรคือเลขอะไร
เขาให้ไปขายทุเรียนให้เขาให้ทุเรียนมากินฟรีทั้ง2-3 ลูก
อ๋อเหรอ
เขากดเครื่องคิดเลขไม่ทัน
อ๋อโอเคโอเคดีแล้วครับดีแล้วครับเนาะเอาอย่างนี้นะทุกอย่างดูแลให้ขอให้คุณแม่เดินทางปลอดภัยนะกับลูกนะแล้วก็มีอะไรนะครับ โทรปรึกษาผมได้นะมีอะไรโทรปรึกษาผมได้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวทั้งคู่เนาะ
ค่ะ
ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะยินดีมากๆที่มาหากันสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันเจอกันครับ
ค่ะ
เจอกัน
หนูฟังเสียงพี่เหมือนการ์ตูนเลยในโทรศัพท์อะในคลิปอะ
เหรอ
ไม่เหมือนเสียงตัวจริงเลย
ตัวจริงก็จะพูดช้านิดนึงเพราะว่าในโทรศัพท์มันจะต้องเร่ง speed
นะโมแปลว่าอะไรนอบน้อม
มันจะได้ ครับ
นมัสการ
ครับนะโมแปลว่าผู้นอบน้อมครับต้องรู้ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
รู้โอเคครับไว้เจอกันนะโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ